เพื่อนๆครับ
สวัสดีครับกบครับผม
ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะฮะอ่าต้นนี้เมื่อก่อนนะเป็นต้นที่โตช้ามากๆเลยชะงักนะฮะเพราะว่าตอนนั้นนะครับอ่ารากตรงนี้นะฮะของกบกบชายน้ำเนี่ยมันลอยนะครับ ดินไม่ไม่ได้ไม่ได้กบตรงนี้นะฮะตอนหลังนี่กบเอาดินมากบนะอ่ากบรากนิดหนึ่งนะฮะรากมันลอยมันจะ มันจะไม่ค่อยโต แต่พอกบตรงนี้ขึ้นมานะเพื่อนครับ มันโตดีมากๆเลยนะพุ่งเลยตอนนี้นะครับ แตกยอดมาดีมากๆเลยนะเพื่อนครับ นี่ฮะยอดมาสูงตอนนี้สูงเท่ากับตัวพี่กบแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่กบพามาดูตรงนี้เพื่อนครับ อ่า นะต้นนี้ อืม เนี่ยต้นนี้นะครับ เพื่อนครับ ต้นนี้ข้างล่างเนี่ยโคนเขาอวบนะใหญ่นะฮะแต่ว่าข้างข้างบนเขาจะเล็กนะฮะสาเหตุเป็นเพราะว่ามีกิ่งสองข้างอยู่ตรงนี้พี่กบสละกิ่งสองข้างนี้ออกนะฮะตัดออกเลยนะเพื่อนครับ ตัดออก แล้วก็ปล่อยให้ตรงนี้กิ่งพวกนี้มันเป็นกิ่งที่มันไม่ไม่โตนะครับพี่กบก็ตัดออกเหมือนกันนะครับ ก็ปล่อยให้สูงมา แต่ตอนนี้ทุเรียนเขาตั้งหลักดีมากเลยนะครับ อ่าแต่ทีนี้กบชายน้ำเนี่ยมันจะ คือกิ่งมันจะ แบบอย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่า เพื่อนๆเดี๋ยวพี่กบจะแต่งตรงนี้ออกเหตุผลเพราะอะไรนะ นะเหตุผลเพราะว่ากิ่งนี้มันจะกลายเป็นต้นเหมือนกันนะฮะมันจะมาแข่งกับต้นนี้นะฮะอ่าการตัดแต่งจึงสำคัญมากๆเลยนะพี่กบจะตัดกิ่งนี้ออกนะถ้าถ้าพูดถึงในแง่ของความสวยกิ่งสวยนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหม อ่าสวยแล้วก็อืมน่าเสียดายอยู่นะ แต่ถ้าเราไว้มันก็จะกลายเป็นสองต้นนะมันจะกลายเป็นสองต้นในต้นเดียวกันนะมันก็ไม่สวยเพราะฉะนั้นพี่กบแต่งเลยนะตัดกิ่งนี้ออกเลยเพื่อนครับ เนี่ย ง่ายๆเลยนะ นี่นะครับเพื่อนครับนี่คือกิ่งที่ตัดออกนะครับเพื่อนครับเพราะว่าเราจะไม่ต้องการให้ <laughs> เราไม่ต้องการให้มันเป็นต้นแข่งกับต้นนี้ แล้วเราก็จะเลี้ยงนะฮะเลี้ยงต้นนี้ต่อไปนะเลี้ยงต้นนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวมันก็เอากิ่งนี้มาแทนเนาะเราเลือกเอาประคองกิ่งพวกนี้แทน นี่คือหนูเอ่อมีถ่ายฝั่งนู้นออกมาให้ดูให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่เอากิ่งนี้ออกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยพอเราเอาออกแล้วนะครับแต่ถามว่ากิ่งนี้สวยไหมนะฮะ
สวยนะครับ เสียดายมากแล้วเนี่ย <laughs> คือมันสวยมากอะ <laughs>
โอ้โห นี่ฮะ เนี่ยเพื่อนครับ โอ้โห นี่ฮะนี่
คือมียอดทุกทุกกิ่งอะทุกก้านมียอดหมดเลย
เออนี่ฮะ เนี่ยทุเรียนสมบูรณ์มันจะต้องกิ่งออกสองข้างแบบนี้นะทุเรียนจะต้องออกใบใบจะต้องออกแบบสองข้างแบบนี้ครับเพื่อนครับ
<laughs> อืม
นี่ฮะมันอวบมากแล้วกิ่งสวยมากๆนะเพื่อนครับนี่เนี่ยยอดนะนี่ยอดสวยมากๆยอดสุดเลย
คือยอดจนสุดนะครับไม่มีว่าตรงไหนไม่มียอดครับยอดจนสุดเลยอะ <laughs>
นี่ฮะ อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเพื่อนครับการตัดแต่งกิ่งทุเรียนจำเป็นต้องมีกรรไกรดีๆนะฮะกรรไกรดีๆสำคัญมากๆเลยทำให้การตัดแต่งทุเรียนกิ่งทุเรียนเนี่ยง่ายนะคมไม่ทำให้ รอยตัดเนี่ยช้ำนะเพื่อนครับอ่าโดยเฉพาะทุเรียนอ่าเราต้องมีการตัดแต่งกิ่งตั้งแต่เล็กแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกรรไกรตัดแต่งกิ่งทุเรียนพี่กบฝากด้วยนะกดในคลิปใต้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่กบสั่งออเดอร์ได้เลยนะครับกดเข้าไปสั่งของที่ใต้คลิปของพี่กบคลิปนี้ได้เลยนะเพื่อนครับนี่กรรไกรตัดแต่งกิ่งแบบนี้ด้วยนะอันนี้พี่กบถือโอกาสแนะนำเลยนะครับเพื่อนครับเอ่อเลือกซื้อได้เลยนะฮะตัวนี้เป็นกรรไกรทดแรงสามระดับนะครับเพื่อนครับนะฮะแล้วก็มีคันจับแบบนี้นะฮะกันตกกันลื่นนะเพื่อนครับเนี่ยสามารถปล่อยมือแบบนี้ได้นะครับเหล็กนี้เป็น เอส เค ไฟว์ นะฮะแข็งแรงมากๆเหล็กนี้นะฮะแล้วก็คมมากๆพี่กบไม่ต้องไม่ต้องรับใบมีดกรรไกรเลยเพื่อนครับลองเข้าไปเลือกซื้อได้เลยเพื่อนครับตัดแต่งกิ่งเป็นเรื่องที่สนุกไปเลยนะเนี่ยพี่กบตัดกิ่งนี้หน่อย อ่าตัดตรงนี้ออกนะครับเนี่ยประมาณนี้นะปล่อยให้มันโป่งขึ้นมาแบบนี้เลยนะเนี่ยทุเรียนก็จะโตขึ้นนะครับอันนี้กบชายน้ำนะครับเพื่อนครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ